ยื่นไมค์เหรอยื่นไมค์เถอะ เกรงใจดาราใหญ่เขา
<laughs>
เอาเลยนะคะเริ่มนะ
แล้วมึงก็อย่าสัมภาษณ์นะ
อ่ะค่ะเป็นไงคะ อ่ะถามจูก่อน
สวัสดีครับ
โอเคก็สวัสดีครับ
เป็นไงครับสบายดีครับช่วงนี้ครับผม
แล้วฟุกล่ะ
สบายดีเช่นกันฮะ
วันนี้มามีชื่อเสนอเข้าชิง
ครับผม
อ่ารางวัลอะไรคะ
ซึ่ง
รางวัลดาราช่างตัดผมชายภาพยนตร์
ไม่ใช่
ก็เอกมัย20
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไทยอินเดียน แล้วผมนักแสดงสมทบชาย ยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ครับผม
เออดีใจไหมคะ
ดีใจครับดีใจด้วยนะครับผมเขาคงจะขิงไปอีกนาน
เออ อ๋อ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวภาคต่อเขามาแล้วนะ
<laughs> ใช่
เตรียมรอไปดูหรือยัง
เตรียมแล้วฮะเตรียมแล้วฮะ
คุณมีที่นั่งให้เพื่อนคุณไหม
มีอยู่แล้วฮะ
นั่งที่ไหน
คือ
คือ
เอ้า
ไม่เดี๋ยวมี11วันที่11มีรวมกันปิดโรงแล้วไป
อ่า
เอ
ดูด้วยกัน
ใช
อ
ใช่นั่งกัน่ 2คนเลยไม่มีใครเลย
เออ
ปิดโลกกันเอง <laughs> เพื่ออะไรวะ
ไปกันปิดโรงไปดูกันสองคน
ใช่ครับ
ไม่ไปดูกับแฟนคลับด้วยครับ
ใช่ไปดูกับแฟน
อ่าละ แล้วเราปิดโรงจะให้ฟุกนั่งที่ไหน
ๆเก้าอี้ครับ
เออนั่นเลย
หมายถึงว่าให้นั่งข้างๆไหม
นั่งข้าง
นั่งข้างหลัง
นั่ง แล้วเราก็นั่งหน้าสุด
สุด
อ๋อคนหนึงนั่งข้างหน้าคนหนึงนั่งข้างหลัง อ่าเตรียมใจไปดูหรือยัง
เตรียมแล้วฮะเตรียมเพราะว่าต้องไปรอบสื่อด้วย
ใช่
อืม
อืม
รอบสื่อเราจะเอาดอกไม้ไปให้ไหม
มีครับมี
อืมเป็นอะไรช่อดอกไม้หรือช่อเงิน
ดอกไม้แหละ
ขอเป็นดอกกระหล่ำได้ไหม
จะไปผัดเหรอ
หิว เดี๋ยวเราไปกินได้
อ๋อ
เอาผัดไปให้เลยได้ไหม
ด้วย มาเป็นถุง
อ๋อ
<laughs> ข้าวแกงอาจูเนียร์ยินดีด้วย
ใช่ใช่
อ่ะเรากลัวหนังผีเรากลัวหนังผีไหมกลัวผีไหม
กลัวครับกลัวก็ภาคก่อนผมก็ปิดตาไปครึ่งเรื่องแล้ว ถ้าหนังบัตรราคา200ก็ดูไปแค่แบบ
ปิดตายังไง
40บาท
ฟุกปิดตายังไง
อย่างนี้เลย เออคออย่างเงี้ย โอ้ยจะเข้าไปทำไมจะเข้าไปทำไม
ปวดหลังแล้วนะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดไปดูรอบเดียวกันเราจะทำยังไง
กลัวจริง อะไรนะ
ถ้าผีมาจะทำยังไง
ก็เข้าปิดตา
ก็ดู ผมต้องทำไงหรอ
เอาก็ถ้าเพื่อนกลัวผีก็ต้องช่วยปิดตาไหนลองปิดตาเพื่อนสิ ไปถึงปิดตาเพื่อน
เนี่ย ติด
ปิดตาลองปิดตาเพื่อนดู
ติด
มันจะสอกใส่มันจะสอกใส่แล้ว
ไม่ยกได้ยกได้จูลองดู
ติดจริง
ปิดตาปิดตาไม่งั้นก็ถอดเสื้ออย่าเพิ่ง ตา ปิดใกล้
ไม่ช่วงนี้กล้ามเขาใหญ่ไงฟิตเนส
ไม่เสื้อฟิตจริงๆเสื้อฟิตจริงเนี่ยมันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เออ
ฟิตจริง
จริง
กล้ามเขาใหญ่ไหมลองจับให้ดูหน่อยมันเป็นอย่าเออเป็นยังไง
ใหญ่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  คิดเราจะไปปูให้เขาดิเขาก็จะพร้อมจะอวดตลอดเวลา
มันเป็นยังไง
เป็นกล้าม
ไม่ถึงว่ามันเป็นยังไงมันแน่นไหม
แน่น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 
อ่ะถ้ามีกล้ามนี้ต้องมีซิกแพคด้วยใช่ไหม
มีเดี๋ยวนี้เขามีแล้ว
หรอจับให้ดูหน่อยดิอยากรู้
เฮ้ย
ต่อยได้ไหม
จับให้ดูหน่อยจับดีกว่าอย่าไปต่อยเลยจูกลับมาก่อน
นี่พีเตอร์เดนแมน
ไหนจับให้ดูหน่อยมันเป็นยังไง
ไม่ใช่
มันเป็นซิกหรือยังหรือมันเป็นแค่วัน
ซิกแล้วซิกแล้ว
ซิกซิกซิกอ่ะโอเคใช่เออเออ
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ว่าวาดหรือเปล่า
ถามไปเรื่อย
เออแล้วเราไม่คิดจะฟิตหุ่นแบบว่าเขาบ้างเหรอ
ก็ช่วงก่อนงานเยอะแต่ว่าใกล้จะเริ่มเอาจริงละ
อ๋อนี่คือหมายความว่าผมไม่มีงานใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงมันแบบว่ามันยังไม่มีเวลาขนาดนั้น
อ๋อ
อ๋อ
เออ ก็ <laughs> เอ๊ะไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเดี๋ยวดูขนาดนี้ละ
อ่ะแล้วถ้าเราฟิตเราจะฟิตส่วนไหนก่อน
กล้ามอกก่อนครับผม
อ๋อตอนนี้มันไม่ค่อยมีหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนจูจับดีว่ามันมีไหม
ไม่เอาอะ sexual harassment อะ
<laughs>
แรงแค่จับดูว่าเพื่อนเป็นยังไงไม่ได้ให้ลวนลามเพื่อน
ไม่น่าไม่เอาช่วงนี้มีกระแสด้วยนะ sexual harassment
อ่ะงั้นก็ให้เพื่อนดูก็ได้ว่ามันยังไง
ดูเปิดเลย
โอ้โหโอ้หนักกว่าจับอีกอะทีเนี้ย
เปิดเลย
เอาก็พี่ดูไม่ได้ไงพี่จับไม่ได้ ก็ให้จูดูเออเป็นยังไงจูอธิบายตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงต้องกินอก
มืดอะ เอาไฟฉายมา
ต้องเพิ่มอะไรบ้างต้องเพิ่มโปรตีนต้องเพิ่มอะไรไหมไม่ถาม
ไม่รู้ผมไม่ใช่เทรนเนอร์
เอาแล้วเราตอนเทรนเนอร์เขาไม่
ถามว่าถามอะไรผมเนี่ย
แล้วเทรนเนอร์เขาให้เธอกินอะไรตอนที่เธอฟิตหุ่นน่ะ
กินอกไก่ครับผม
เออแล้วเราจะแบ่งเพื่อนไหมอกไก่
ไปหาหมอกันเลย
ไม่ก็ถามว่าเธอจะแบ่งอกไก่ให้เพื่อนกินไหม
ไปหาเทรนเนอร์ผม ซื้อมีตังค์ไหม
มี
มี
เปิดร้านนอกจากร้านตัดผมเปิดร้านอกไก่อีกไหม
ยังก่อนยัง
เออโอเค
ไม่เราก็ไปอกเขาก็ได้
อะไรนะฮะ
เราก็ไปซุกอกเขาแทนก็ได้
นี่เรามา way sexual harassment อย่างเดียวเลย
จู พี่เดี๋ยวพี่โดนแฟนคลับเธอไม่ได้เธออยากจะหารถทัวร์ให้ฉันสิ ทำไมเรามันมี moment หวานๆไม่ได้เหรอเนี่ยชงมาแบบเมื่อยแขนแล้วนะเร็ว ขอหน่อยได้ไหม
<laughs> ชง ชงแล้วไม่ดื่มด้วย
ไม่มันหวานอะไรเออ
สักนิดนึงอ่ะมันจากคุณได้ไปต่อมันก็นานแล้ว
ไม่รู้ ทางนี้จะทำอะไรโอ้โห คนเป็นล้านเลยตรงเนี้ย
ไม่มีไม่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ไม่มีใครเลย
ไปได้เรื่อยๆฮะ
ทำไมเรา ทำไมคู่เรามันจะหวานหวานกับเขาไม่ได้เลยเหรอ
ชุดดำขนาดนี้จะให้หวานได้ไงอะ
เออ
เอาก็ แบบ
all black เลยนะ
เออก็หวานแบบมืดๆอ่ะ
<laughs>
หวานของผม
ทำไมคู่เรามันหวานเหรอมันจะแบบมันจะตะมันไม่ใช่สิมันจะแบบมันจะไม่ได้เลยเหรอ
รอดูในซีรีส์ฮะ
แต่ซีรีส์มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิไม่รู้ไงก็ยังมันก็ยังไม่มา
จะเอาให้ได้เลยเนี่ย
ขอหน่อยไม่ได้เจอกันนานมันก็คิดถึงไง
ขออะไร
ขอ moment หน่อยได้ไหม
ไปดูได้นะครับผมใน To Be Continue นะครับตอนนี้ใน
เอ อ
Netflix นะครับผมสามารถไปย้อนดูได้ครับ moment หวานๆเยอะแยะเลยนั้นนะฮะ
เนี่ยขอตรงเนี้ยขอได้ไหม ถือว่าสงสารเถอะ
เออ
moment หวานอะไรอ่ะ
เออ
หวานๆแบบเออเธอช่วยมันสวีทกันหน่อยดิเธอช่วยเป็นแบบคู่หวานๆให้หน่อยดิ
คิดไม่ออก ไม่ทำอะไร
ไหนๆวันนี้ก็อุตส่าห์แต่งตัวมาพองจองกันแล้วอ่ะหลังจากที่ปกติแบบ
พร้อมจอง
โอ้โห ทั้งงานเลยนะชุดดำเนี่ย
เออ
ไม่เออเ
ไม่งั้นไม่เขาไม่ดูกันทั้งงานเลยเหรอ
ราถ้าใจเราว่ามันคู่คนอื่นก็ช่างมัน ทำไมอะฟู
ขำจนปวดท้องหมดแล้ว
ทั้งหน่อย moment ให้หน่อยได้ไหม
moment อะไร
ก็เนี่ยฉัน
จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้มันจะ all black อย่างนี้ให้เท่หน่อยไม่ได้เลย
ก็เธอก็เท่แบบหวานๆไง
เท่แล้ววะ
อาจจะเอาง่ายๆก็ได้แบบเป็นนักแสดงปะ
ตอนนี้ไม่ใช่ฮะ ตอนนี้ยังไม่
แต่จะเข้าเราได้ชิงรางวัลนะ
อันนั้นคือผลงานที่ทำไว้จากการเป็นนักแสดง
นี่ก็ผลงานเหมือนกัน
อันนี้สัมภาษณ์เนี่ยอันนี้เป็นตัวเองอยู่ กลับมาก่อน
ฟูกแล้วขอสักหนึ่ง moment หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเธอพูดดีๆกันได้ไหมเวลาเธอพูดดีๆเธอพูดดีๆกันยังไงดีที่สุดตั้งแต่ในชีวิตที่พูดกันมาพูดว่าอะไร
คุณฟลุ๊คครับ
ว่าไงครับ
โอ้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
กระดากปาก
กระดากปาก
เออ ทำไมอ่ะเราโอ้พักแหมฉากกุ๊กกิ๊กเราก็ผ่านมาแล้วแค่นี้มันจะอะไรนักหนา
ไม่แม่
ไม่มันในงานนั่นมันในละครไง
นี่ก็ได้งานเหมือนกันเนี่ยทำงานอยู่
นั่นมันละครไม่
ทำ
อันนี้ไม่ได้เงินไม่นับเป็นงานอันนี้เรามาคุยกันเล่นๆ
อ่ะถ้าได้เงินแล้วโอเคเหรอ
เอา
20ได้ไหมอัดฉีด
น้อยไปดิ
เรามันเห็นแก่เงินนะบางที
ชื่อเป็นไงเป็นทอง
สักหนึ่งได้ไหมพูดกันดีๆแบบหวานๆหน่อย
หวานหวานเหรอ น้ำตาล
ไม่ใช่
น้ำเชื่อม
คาราเมล
เฮ้ยหวานจังเลยโอ้
เอ้ย
ว้าย
เบาหวานไม่ใช่
โอ้ยเอาหวานกินแล้วเนี่ย
เออแล้วฉันได้อะไรจากตรงเนี้ยบ้างคะฉันอุตส่าห์มารอเธอตั้งนาน
แม่
เแกมองบนไปถึงข้างหลัง
<laughs> เอ้ย ทำไมเราอุตส่าห์แบบนะเราเป็นแบบแฟนคลับรุ่นแรกที่ได้ชื่อว่าจุกฟูนะเราต้อง
จูฟู
จุกฟู
เออเร็ว
ไม่ขายเลยไม่มีใครซื้อเลย
แต่เราซื้อไงเราซื้อเธอตั้งแต่สมัยนั้น
คนเดียว
คนเดียวไม่นับด้วยแสดงว่าขายไม่ออก
ใครไม่ออก
เร็วเธอโหตั้งชื่อแฟนคลับจุ๊บจุ๊บแต่ moment เธอมันแบบ hardcore มาก อันไหนส่งจุ๊บให้กันหน่อยดิเร็วๆ
ไม่จริงๆมันจากจุกๆนะ ไม่ได้จุกๆมาจุกๆอ่ะ
เนี่ยไหนลองส่งจุ๊บให้กันหน่อยดิเร็ว
สอง ฮะ
ส่งจุ๊บให้กันหน่อยสิ
เนี่ย
ไม่ใช่เขาเธอต้องส่งให้เขาแล้วเอาไปแปะที่แก้มเร็วดีทำ
เดี๋ยวลองพื้นเลอะ
ฟุกทำให้หน่อย
ขออนุญาตนะฮะ
ไปนะ
จูกลับมาก่อนเร็วหนึ่งทีแล้วถ้าไปไหนไปแล้วเลยไม่ยุ่งละ
อะไร
จริง
ไม่เอา
ทำหน่อยดีไหนๆก็ไหนๆละมันมาถึงตรงนี้ละ
ไม่เอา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  มาถึงตรงนี้คือพี่เนี่ยมาถึงตรงนี้
ไม่ใช่ฉันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเร็ว
พี่ยังไม่หยุดอีกเหรอ มาถึงตรงนี้ได้ไงวะ
ขอ moment หน่อยไหว้ละ
คือตอนนี้คนดูก็แบบสนุกกันสองคนตีกันแล้ว
เร็ววันนี้พูดดีๆแล้วเร็ว
อะไรครับ
ขอหน่อยส่ง moment จุ๊บให้ จูหน่อยเร็ว
นี่ไง
โอเคฮะโอเคครับ
เออโอเคละไปแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เราพยายาม
เหนื่อย
ต้องพยายามยังไงถึงจะได้วะ
สวยนี่ไม่ได้หรอก
ทำนิ่งนะ ขอ moment หวาน
เอาอีกเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ๆทำแบบนี้เลยดิ
น่ารักน่ารัก
เราคิดว่าหวานเธอทำข้างนู้นไม่
ติดกาว ต้องจับดู
จับหลอกแต่เธอหาว่าฉันอะไร
เดี๋ยวขาด
สูตรบรรยากาศมันเป๊ะ
ตาไหลแล้ว ถอดสูตรเลย ถอดโอ้โหถอดพยายามเราถอดสูตรเลยเท่านั้น
ถอด ไม่เธอเอาไปที่แก้มเขา
ถ้าติดสูตรถอดสูตร
เอาแล้ว
พี่แพรพยายามมากเลย
พี่แพรโคตรพยายามจูเอามือลง
โอเคได้แล้ว
เอาไปแก้มแก้มจูแล้ว เออ
แค่นี้แหละพี่แพรสบายใจแล้ว
ปานงงง